ยายหนูคนนี้นะคะ ได้ inspire by ยายหนูคนนี้อีกทีนึงค่ะ
ภาพนี้เนี่ยครูรู้สึกว่าโอเค แบบดาวบนหัวมันดูน่ารัก
ก็อยากจะเก็บ
น้องดาวบนหัวไว้
แต่คือครูก็ไม่ได้อยากให้เหมือนต้นฉบับขนาดนั้นนะคะ ก็คือการที่น้องไปยืนในเอ่อยายกระป๋องแป่งเนี่ยก็คือเลยไม่เอา
ก็เป็นการไขว้ขาตามอัธยาศัย
ส่วนชุดที่เป็นแบบต้นคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยครูก็จะเอาไว้นะคะ คิดว่าจะทำเป็นแบบชั้นๆ
อยากให้น้องออกเต้นแล้วมีความพริ้วๆนิดนึง
อ่ะก็มาดูนะคะว่าเราจะใส่ดีทง detail อะไรบ้าง ก็คิดว่าอ่ะผมยงผมยาวอะไรไปนะคะเหลือเนี่ยมันก็แทบจะไม่อิงจากต้นฉบับแล้ว
ที่เหลือ และแน่นอนค่ะว่าจากภาพตะกี้ครูก็ต้องเอามาร่างกันอีกรอบหนึ่ง
ครูชอบทำงานแบบเส้นเคลียร์ที่สุดก่อนที่เราจะไปกันต่อนะคะ
ซึ่งออกมาแล้วน้องก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ
ก็ไปวาดเติมแสงเติมเงาอะไรให้ครบจบเรียบร้อยมาประมาณนี้นะคะทุกคน
น้องออก ซึ่งเกือบจะ final แล้ว ก็ได้มาเป็นแบบนี้จริงๆ มันควรจะเสร็จจบแล้ว
ครูให้ดูนิดนึงนะว่า brush มันน่ารักมาก
มันจะมีความสีไม้ มีความอะไรแบบนี้นะคะ
อันนี้จะเป็นเซต brush จาก Cat Lover นะคะ
ซึ่งเดี๋ยวครูแคทเนี่ยน่าจะมีเซต brush ออกมาขาย
แต่ก็จะเป็น brush ที่ไม่ซ้ำกับในคลาสเรียนนะคะ
มาถึง Final Wall ของเราค่ะทำลูกไฟให้น้องบ้าง
อยาก อันไหนรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ทับไปเลยแบบนี้ทุกคน
ง่ายๆ แบบไม่ต้องคิดเยอะ
เจ้าแสงหลอดไฟเนี่ยครูขี้เกียจแล้วนะคะ ครูก็เลยใช้สีขาวไปเลยค่ะทุกคนแบบนี้
จะใช้
Gaussian blur เปลี่ยนโหมดเป็น add หรือว่า
ลด opacity ช่วยก็ได้นะคะ เอาตามที่เราชอบได้เลย
และสุดท้าย อันนี้สุดท้ายจริงๆเซ็นชื่อให้มันเสร็จจบนะคะ
ถ้าไม่เติมให้มันดูเยอะก็ไม่ใช่เรา เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
น่ารัก
ลองหาไอเดียง่ายๆคร่าวๆแล้วก็ไปวาดเล่นๆกันดูนะ